ทอดมันปลาตองนะคะ ที่ได้จากปู่ไปหามาเมื่อวาน แบ่งส่วนหนึ่งไว้ทำลาบ อีกส่วนหนึ่งก็มาลองทำทอดมันปลา อันนี้คือปรุงไว้แล้ว ซอสหอย น้ำตาล ผงชูรส น้ำปลา เกลือนิดหน่อย แล้วก็หั่นถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาวก็มีนิดหน่อยนะคะ วันนี้มีไม่เยอะ เดี๋ยวเรามาใส่พริกแกงเผ็ดกัน เดี๋ยวให้ลูกชายไปซื้ออยู่ รอแป๊บหนึ่ง แล้วก็จะใส่ไข่ไปด้วยหนึ่งฟองนะคะ ไข่ไก่ รอพริกแกง นี่จะไข่ ตอกไข่ลงไปเลย เนี่ย เดี๋ยวรอใส่พริกแกงแล้วก็มาขยำให้เข้ากันนะคะ เรามาดูหน้าตาทอดมันปลาตองของเล็กกันนะคะ พริกแกงลงไปนะคะ เพิ่มสีสัน เดี๋ยวลักษณะนี้น่าจะพอแล้วแหละ ต่อไปก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากัน พอ มีลูกชายเป็นผู้ช่วย
กุ๊กเกอ
โอ้ย สีสันสวยงาม ใส่ถั่วลงไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเตรียมกระทะตั้งน้ำมันร้อนๆ ไปทอดเลย หอมมาก เอาไปใส่ตู้เย็นไว้นะครับ ทอดมันปลาตองของแม่ ที่ไม่ใช่ทอดมันปลากราย มันจะออกมาหน้าตาน่ารับประทานขนาดไหน เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ เดี๋ยวไปปั้นไว้ก่อน เดี๋ยวกลับมาดูอีกครั้งนะคะ ตอนทอด เข้าให้กันเรียบร้อยแล้วจ้า ต่อไปก็พร้อมจะไปทอดแล้วนะคะ เนื้อปลาตองที่เล็กทำเอง หมักเองนะคะ ได้สามสี่ชิ้นแล้วนะคะ เล็กทำคนเดียวก็จะค่อยๆ ทำไปเรื่อยๆ นี่จ้ะ ใส่ลงไปเลย แล้วเล็กก็จะกลับมันแบบนี้นะคะ แล้วก็จะบี้มันลงมา ให้มันแบนๆ จะได้สุกง่ายๆ สุกทั่วถึง มีรอยไหม้ของถั่ว ฟึบ เจาะด้านกลางให้สุกทั่วถึงจ้า มันก็จะฟูขึ้นมา ก็จะได้ประมาณนี้จ้า พอแล้วเดี๋ยวไหม้ อันนี้ทำไฟอ่อนสุดๆ แล้วนะนี่ ฟึบ น่ะ เดี๋ยวจะขอตัวไปทอดกันนะจ๊ะ ไม่ถนัดจ้า ทอดชิ้นสุดท้ายแล้วจ้า ฟูฟ่องมากเลย พอแล้วจ้าวันนี้ ฟูสุดๆ นี่จ้ะหน้าตาทอดมันปลาตองของเล็กนะคะ ได้หลายชิ้นเลย มันฟูๆเดี๋ยวมันก็ยุบลงไป ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ เดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันนะคะ เมื่อกี้ให้ลูกชายมาชิมแล้วบอกว่าอร่อย นัวถูกใจ อร่อย ครบรส ตามที่ใจต้องการออกหวานหน่อยๆ อร่อยมากค่ะ เดี๋ยวรอบหน้าจะทำอีก เมนูนี้อร่อย ทานเพลินๆ คลิปใหม่เจอกันอีกครั้งนะคะ คลิปหน้าก็คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน ทอดมันปลาตองของเล็กก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว มาทานด้วยกันนะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ